คือถ้าเราจะคุยเรื่องพิกัดเชิงขั้วใช่ไหม เราต้องเริ่มคุยจากข้อ 9 คือกราฟของจำนวนเชิงซ้อนนะฮะ เขาสมมุติว่าคือเขากำหนดให้ว่าแกน x เนี่ยเป็นส่วนจริง แล้วก็แกน y เป็นส่วนจินตภาพนะครับ ก็ในจำนวน จริงเนี่ยมันมีกราฟใช่ป่ะ เพราะนั้นจำนวนเชิงซ้อนเองก็มีกราฟเหมือนกัน โดยที่ให้แกน x เป็นส่วนจริงนะ แกน y ส่วนจินตภาพนะ เราจะได้คู่อันดับเป็น ab คู่อันดับ ab นะ หรือเขียนใหม่ก็คือ a บวก bi นั่นเอง นะครับมาภาพนี้นะ ทีนี้จากกราฟเนี้ยเราก็จะพบว่าขนาดของ z อะจำได้ป่ะคือก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องค่า z แล้วก็ขนาดของ z ใช่ไหม นะฮะขนาดของ z เนี่ยจะเท่ากับ square root a กำลัง2บวก b กำลัง2ถอด root นะฮะ a กำลัง2บวก b กำลัง2ถอด root เพราะว่าเป็นพีทาโกรัสนะใช้เรื่องพีทาโกรัส ทีนี้จากภาพนี้เราจะเริ่มเห็นว่ามันมีมุมเซตามาละมุมเซตาโผล่มาละนะฮะแล้วมุมนี้90องศา เห็นไหมมุมนี้90องศา มีมุมเซตาโผล่เข้ามาละแปลว่าเดี๋ยวต่อไปเขาจะเริ่มเข้าเรื่อง พิกัดเชิงขั้วละเพราะนั้นเราก็ดูต่อนะครับ เนี่ย จากขนาด z เมื่อกี้มันก็คือขนาดของไอ้เจ้าเวกเตอร์หรือว่าขนาดของจำนวนเชิงซ้อนที่เป็นเส้นเอียงๆนั่นน่ะนะฮะ <laughs> แล้วก็เขาบอกว่าเขาจะได้ค่า tan เซตาเท่ากับ b ส่วน a อ่ะย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งนี่เซตานะ tan เซตาคือข้ามส่วนชิดเห็นป่ะข้ามส่วนชิด ก็คือ b ส่วน a นะครับ เอาล่ะค่า tan เซตาเท่ากับ b ส่วน a ดังนั้นค่า sin เซตาก็เลยเท่ากับ b ส่วน z ค่า cos เซตาก็เลยเท่ากับ a ส่วน z หรือพูดใหม่ก็คือ b เท่ากับ ค่า z absolute เนี่ยมันคือขนาดนะ ขนาดคูณ sin เซตา หรือพูดใหม่ก็คือ a ก็คือขนาดคูณ cos เซตานะฮะขนาดคูณ cos เซตา ดังนั้นครับผมก็เลยเอาเข้ามาแทนเอา b เอา a เข้ามาแทนอ่ะ a คือส่วนจริง b คือส่วนจินตภาพเขาก็เลยแทนได้ว่า z ขนาดของ z ใช่ป่ะ cos เซตาบวกขนาดของ z sin เซตา i แล้วก็ดึงขนาด z ออกเราก็เลยได้ว่า a บวก bi เท่ากับ ขนาดของ z cos เซตาบวก i sin เซตาซึ่งไอเนี่ยคือพิกัดเชิงขั้วโอเคไหม แป๊บนะ อันนี้คือที่มาที่ไปว่า เชิงขั้วเนี่ยมามีที่มาที่ไปอย่างนี้มันเกิดจากเอา a บวก bi ไปเขียนอยู่ในพิกัดฉากนะครับ แล้วจากพิกัดฉากก็ได้สามเหลี่ยมที่เป็นพีทาโกรัสแล้วจากสามเหลี่ยมพีทาโกรัสบอกว่ามันมีค่าเซตา ไล่ค่าเซตาก็เปลี่ยนเป็น tan เซตาเสร็จแล้วก็หาค่าไซน์ค่าคอสนะครับ แล้วก็ตีไปตีมาก็จัดรูปได้อย่างนี้ เนี่ยเขาเรียกว่าเชิงขั้วทีนี้เชิงขั้วมันมีประโยชน์ยังไงก็คือดูในข้อที่10ประโยชน์ของเชิงขั้วก็คือว่าเวลาที่เขายกกำลัง n เนี่ย เขาสามารถที่จะยกกำลัง n ง่ายๆถ้าเป็นเชิงขั้ว คือถ้าเป็นสมัยก่อนเธอ z ยกกำลัง n อ่ะมันคือ a บวก bi แล้วยกกำลัง n ถูกปะ ถ้า a บวก bi ยกกำลัง2ก็ไม่ได้ยากหรอกก็กำลัง2สมบูรณ์ก็คิดไปหน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2โอเคไหม ถ้ามันยกกำลัง3ก็พอจะคิดได้มันมีสูตรอยู่ใช่ป่ะยกกำลัง4ก็ต้องคิดกำลัง2 2รอบถ้าเกิดว่ายกกำลัง516อย่างเงี้ย <laughs> ก็ปาดเหงื่อแล้วก็ไม่ต้องคิดใช่ป่ะเอาวูแฟมอัลฟาขึ้นมากด <laughs> นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราเขียนในรูปเชิงขั้วเนี่ย วิธีการที่มันจะเป็นการยกกำลัง z ยกกำลังเนี่ย มันจะง่ายกว่าฮะก็คือจะมีสูตรตามนี้เลยนะ z กำลัง n ก็คือ a บวก bi กำลัง n อันนี้ไม่คิดยากก็จะได้เป็นขนาด z กำลัง n cos n theta บวก i sin n theta ซึ่งอันเนี้ย ในโจทย์เมื่อกี้คือเขาพยายามจะให้เราพิสูจน์เนาะแต่เดี๋ยวพี่ไม่แน่ใจว่าจะพิสูจน์ยังไงนะเดี๋ยวเราค่อยๆทำนะฮะอันนี้เราดูพื้นฐานก่อนว่าเชิงขั้วคืออะไร นะนี่คือการยกกำลังได้ง่ายๆในการใช้เชิงขั้ว นะครับ ก็หมดแล้วนะ ที่เหลือคือหารากที่ n เนี่ยเราก็จบบทเนี้ย นะโอเคงั้นเรามาดูโจทย์กันได้ละทีนี้เราก็พอจะมีพื้นฐานละ พอเราเห็น z1 เท่ากับ r1 คือบางครั้งเขาเรียก absolute z ว่า r นะครับบางครั้งเขาเรียก absolute z ว่า r ก็ได้เหมือนกันนะcos theta 1บวก i sin theta 1นะแล้วก็ z2 เท่ากับ r2 cos theta 2บวก i sin theta 2นะ โดยที่ z2 ไม่เท่ากับ0พิสูจน์ว่า <coughs> z1 คูณ z2 เป็นไอ้ดังนี้นะครับเป็นดังนี้ จะพิสูจน์ยังไงอ่ะ <laughs> พิสูจน์ยังไงดี ก็จับคูณกันอะไรเงี้ยเหรอ อ่ะเดี๋ยวลองทำดูแล้วกันนะ
หรือจะเอาไปเอาเรื่องการแก้สมการพหุนามแทน
อ๋อจะตีกลับให้เป็นพหุนามแล้วก็เดี๋ยวพิสูจน์พหุนามแล้วค่อยตีกลับมาเป็นไอ้นี่อีกทีเหรอ ยากไปป่ะ ฮะ ยากไปป่ะอ่ะเดี๋ยวลองคูณแบบตีโกนนั่นแหละลองคูณดูก่อน
แบบ หมายถึงว่าแบบเปลี่ยนเป็นเรื่องแก้สมการพหุนามแทนก็
หมายถึงจะไม่เรียนเรื่องนี้แล้วเหรอ ง <laughs> ง
เรื่องนี้แบบจะเอาอะไร
พิสูจน์ ลองใช้ความพยายามดูก่อนก็ได้นะฮะ z1 คูณ z2 เพราะนั้นมันก็คือ มันก็คือ r1 cos เซตา1บวก i sin เซตา1คูณกับ r2 cos เซตา2บวก i sin เซตา2เห็นไหม คือสภาพนี้ นะครับ ทีนี้พอมันคูณกันอย่างนี้ปุ๊บ มันคือ4ตัวคูณกันใช่ปะเราก็แค่จัดรูปเนาะ เราก็จะได้ r1 r2 คูณกัน เนี่ยข้างหน้ามันก็จะมาละเหมือนเขาละ นะ ที่เหลือข้างหลังเนี่ย
แต่นั่นเขาลูก
ที่เหลือข้างหลังก็ต้องทำยังไงว่าถ้ามันคูณกันสภาพนั้นแล้วมันจะเป็นการบวกกันเนาะ สงสัยจะต้องใช้ตรีโกณประยุกต์เข้ามาช่วยหรือเปล่านิดๆนะนิดๆ <laughs> อ่ะลองดูมา ข้างหลังลองคูณแจกเลยได้ไหมอ่ะ โอเคไหม คูณแจกเข้าไปอ่ะ นะอ่ะช่วยกันมาคูณแจกเข้าไปนะ เราก็จะได้ cos เซตา1 cos เซตา2นะครับ บวกด้วย cos เซตา1 i sin เซตา2นี่คืออันที่1นะครับ แล้วก็อันที่2นะ เอา i sin ก่อนเนาะ ขึ้นด้วย cos แล้วกันนะก็บวกด้วย cos เซตา2 i sin เซตา1แล้วก็บวกด้วยตัวหลังนะฮะก็คือ i คูณ i เป็นลบเนาะ เพราะนั้นเครื่องหมายบวกเนี่ยเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบเลยนะ ลบ sin เซตา1แล้วก็ sin เซตา2ครับ ทันไหมบรรทัดนี้
อืมวุ่นวายมาก
มันวุ่นวายใช่ใช่วุ่นวายหน่อย นะ หน้าบังหน่อยนะทำไงดีเอาปิดหน้าออกไปก่อน ปึ๊บไหนวะ หน้าคือไหน อ่ะโอเค เห็นนะ
อือฮึ
แล้วไงต่อดี จะต้องทำยังไงมันถึงจะกลายเป็น cos เซตา1บวกเซตา2ได้หว่า คือแน่นอนอ่ะพจน์ i อยู่ตรงนี้ น้องเห็นพจน์ i ไหม ก้อนตรงกลางเนี้ย คือพจน์ i
อืม
โอเคไหมครับ
อืม
ส่วนไอ้ก้อนหน้ากับก้อนหลังคือพจน์ที่มันไม่ติด i เห็นป่ะ ก้อนหน้ากับก้อนหลังคือพจน์ที่ไม่ติด i
อืม
นะ อ่ะขอสูตรตรีโกณประยุกต์หน่อยแล้ว <laughs> cos a บวก
อ่ะ
b มา ยังจำได้ไหม cos a บวก b cos a cos b ลบ sin a sin b ป่ะ
น่าจะใช่นะ มันก็ต้องใช่แหละ
<laughs> โอเคไหม ไหนขอสูตร sin a บวก b หน่อยสิ
เออใช่เองนะเออ เออ
ใช่ cos a sin b ถูกไหม
แต่จำไม่ ได้ แต่จำไม่ได้ว่ามันเป็นบวกเป็นลบอะ
cos a sin b บวกใช่ป่ะ sin a cos b หรือเมื่อกี้เธอท่องถูกแล้วแหละ sin a cos b บวก cos a sin b นั่นแหละมันแค่สลับกัน ทันไหม
ที่มันแต่มันก็ได้เหมือนกัน
เออ เพราะฉะนั้นจากสูตรตรีโกณตรงนี้เราก็ได้แล้วใช่ป่ะ มันก็คือ r1 r2 แล้วข้างในอ่ะคือของที่เป็นขีดเส้นใต้มันจะกลายเป็นcos a บวก b ถูกป่ะ cos เซตา1บวกเซตา2แล้วก็ของที่เป็นอยู่ในสี่เหลี่ยมอ่ะที่มีติดตัว i ใช่ป่ะ มันจะกลายเป็น i sin เซตา1บวกเซตา2นะฮะ จบนี่เอง นี่คือเหตุผลที่เขาให้เราเรียนสิ่งนี้หลังจากที่เรียนเรื่องตรีโกณประยุกต์เนาะ
ไม่ถามว่าเราทำได้ได้ไหม
ใช่ไหมเธอก็ต้องจำสูตรอ่ะมันมีสูตรแล้วนะ cos a บวก b ใช่ไหม cos a บวก b แล้วก็ sin a บวก b นะครับ ต้องรู้สูตรสองตัวเนี้ย ถึงจะตอบได้แล้ว cos a บวก b ก็คือ cos a cos b ลบ sin a sin b นะ ส่วน sin a บวก b ก็คือ sin a cos b บวกใช่ป่ะ cos a sin b ประมาณนั้น จบแล้วนี่พิสูจน์ละข้อที่หนึ่ง